สวัสดีคุณผู้ชม Sport Bar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Sport Bar Story นะคะ รายการที่พร้อมเสิร์ฟเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลต่างประเทศทั้งในและก็นอกสนาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีตที่น่าจดจำหรือว่าเรื่องในปัจจุบันที่น่าสนใจ เราก็ไม่พลาดที่จะหยิบยกแล้วก็นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้ Sport Bar Story ว่ากันด้วยเรื่องฟอร์มที่น่าใจหายของผู้รักษาประตูปีศาจแดง อังเดร โอนาน่าค่ะ ตอนนี้เนี่ยทำเอาแฟนผีแทบจะอกแตกตายไปตามๆกันนะคะ บางคนเนี่ยถึงกับเอ่ยปากว่าคิดถึงคนเก่าอย่างดาบิด เด เคอา เรียกร้องขอให้ทีมดึงกลับมาเฝ้าเสา แต่บางคนก็บอกว่าถ้าดึงคนเก่ากลับมาไม่ได้ ก็ช่วยหาคนใหม่มาเฝ้าเสาแทนทีเถอะนอกจากนี้ยังมีการตั้งข้อสงสัยว่าทำไมเทนฮากถึงเลือกโอนาน่ามาแทนที่ เด เคอา เขามีอะไรสะดุดตานะคะ แล้วกูรูในวงการลูกหนัง เขามองเรื่องนี้ว่าอย่างไร แฟนๆแมนยูมีหวังที่จะได้เห็น เด เคอา กลับมาหรือไม่ หรือว่าอนาคตของโอนาน่ากับฟอร์มที่หลุดลุ่ยขนาดนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ หลังจากที่เอริก เทนฮากผู้จัดการทีมชาวดัชของ manchester united ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับ เด เคอา ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนายทวารดีกรีทีมชาติสเปน ยอมตกลงลดค่าเหนื่อยจากเดิมที่ได้รับจำนวน สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์หรือว่าราว สิบห้าจุดเจ็ดห้า ล้านบาทต่อสัปดาห์ ตามที่แมนยูร้องขอเพื่อจะได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่แต่กลับไม่เป็นผลนะคะ เหตุผลเนี่ยเป็นเพราะว่าเทนฮากอยากได้ผู้รักษาประตูที่สามารถใช้เท้าได้ดี และสุดท้ายคนที่ถูกเลือกคือ Andre Onana ซึ่งขณะนั้นเป็นผู้รักษาประตูของงูใหญ่อินเตอร์มิลาน โดยมีการเซ็นสัญญามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการด้วยค่าตัวรวม add-on สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ หรือประมาณ สองพัน ล้านบาทนะคะ เซ็นสัญญายาว ห้า ปีด้วยกัน หรือว่าไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด เลยละค่ะพร้อมกับออปชั่นขยายเพิ่มอีก หนึ่ง ปี แล้วก็สวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบสี่ ซึ่งนี่เป็นการกลับมาร่วมงานกันกับกุนซืออย่างเอริก เทนฮากอีกครั้งนะคะ หลังเคยประสบความสำเร็จร่วมกันที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ทำเอาหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นโอนาน่า เทนฮากก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่อถึงเหตุผลที่เลือกคว้าตัวนายทวารรายนี้มาทำหน้าที่แทน เด เคอา ละค่ะ บอกว่าตนเองเนี่ยคิดว่าด้วยสภาพร่างกายและบุคลิกส่วนตัวของโอนาน่า ซึ่งเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะคว้าชัยชนะ จะทำให้มีแรงกระตุ้นอยากได้แชมป์ แล้วก็จะสามารถช่วยทีม แล้วก็ช่วยยกระดับขุมกำลังของทีมให้สูงยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้รักษาประตูก็คือการเก็บคลีนชีทแต่นั่นหมายความถึงว่าทีมเนี่ยจะต้องมีระบบกองหลังที่แข็งแกร่ง และในปัจจุบันค่ะ ฟุตบอลต้องการการเล่นที่ดีจากแนวรับ คุณภาพในการเปิดเกม และนั่นคือคุณภาพที่มีอยู่ในตัวของอังเดร แน่นอนว่าเราเนี่ยจะต้องมีความสุขที่ได้เขามาร่วมทีม นั่นคือความมั่นอกมั่นใจของเทนฮากนะคะ ซึ่งหากจะว่าไปแล้วเนี่ยเมื่อลองดูสถิติที่ผ่านมาของโอนาน่าก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียวละค่ะ สถิติของเขากับอินเตอร์มิลานเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมนะคะ เสียไปแค่ สามสิบหก ประตูจาก สี่สิบเอ็ด เกม ขณะเดียวกันระหว่างทางก่อนถึงนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม เขาก็ยังสามารถเก็บคลีนชีทได้ถึง แปด เกมแต่กับการย้ายมาเฝ้าเสาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด มันตรงข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยล่ะค่ะ เพราะมาถึงตอนนี้เขาลงสนามไปแล้วทุกรายการ สิบเอ็ด เกม เสียไป สิบเก้า ประตู เก็บคลีนชีทไปแค่ สาม ครั้ง เท่ากับว่าโอนาน่าเนี่ยเสียเกือบ สอง ประตูต่อเกมในสีเสื้อยูไนเต็ดนะคะ จนถูกมองว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ปีศาจแดงออกตัวได้อย่างย่ำแย่ค่ะ เพราะถึงแม้ว่าเทนฮากจะบอกว่าโอนาน่าเป็นผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าได้ดี แต่จะเห็นได้ว่าหลายต่อหลายครั้งแล้วเนี่ยเขาจ่ายบอลพลาดนะคะ เป็นต้นเหตุให้ทีมเพลียงพล้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับกาลาตาซาราย ที่เขาส่งบอลไปเข้าทางริสเมอร์เทน เป็นเหตุนะคะทำให้คาเซมิโร่เข้าสกัดในเขตโทษจนโดนใบแดงและเสียจุดโทษค่ะ เขายังถูกตั้งคำถามในจังหวะป้องกันลูกยิงของมาโรอิกาดีที่หลุดเข้าไปชิปข้ามตัวอย่างง่ายๆนะคะ ซึ่งการยืนตำแหน่งของเขาก็มีปัญหาทำให้ถูกงัดข้ามไปแบบไม่ยากเย็นนักละค่ะ และเกมก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้คาบ้านไป สอง ประตูต่อ สาม ตามรายงานของ The Telegraph เนี่ยเผยว่าคู่แข่งวิเคราะห์แล้วก็เล่นงานไปที่การยืนตำแหน่งของโอนาน่าเลยนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยมักจะยืนลึกอยู่ในกรอบตอนที่ทีมกำลังเสียการครอบครองบอล แล้วก็มีแหล่งข่าวจากสโมสรหนึ่งเปิดเผยด้วยค่ะ ว่าทีมของพวกเขาได้รับคำสั่งให้สับไกยิงทันทีที่ได้โอกาส เพราะว่าโอนาน่ามักจะยืนอยู่ลึกในกรอบประตู แล้วก็ไม่ออกมาบีบมุมนะคะทำให้มุมของประตูนั้นเปิดกว้างแล้วก็ง่ายต่อการทำประตูมากยิ่งขึ้น แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ ถึงแม้ทีมตรงข้ามจะรู้ แฟนบอลทีมตรงข้ามจะรู้ แฟนบอลทีมตัวเองรู้ โลกรู้ แต่คนที่ไม่รู้กลับเป็นเทนฮากนะคะ ว่าโอนาน่าไม่น่าจะไหวแล้วแหละค่ะ เพราะว่ากุนซืออย่างเทนฮากเองก็ยังพยายามปกป้องแล้วก็สนับสนุนเด็กในคาถา โดยยืนยันมั่นใจนะคะ ว่าโอนาน่าเนี่ยคือหนึ่งในนายทวารที่ดีที่สุดของโลกมาถึงตรงนี้เชื่อว่ามีแฟนผีจำนวนไม่น้อยแหละค่ะที่หวนคิดถึงดาบิด เด เคอา ผู้รักษาประตูคนเก่า และเกิดการเปรียบเทียบขึ้นว่าหากเป็น เด เคอา แล้ว ทุกอย่างน่าจะ smooth กว่านี้ ความผิดพลาดน้อยกว่านี้ และคงจะทำให้เพื่อนร่วมทีมมีความมั่นใจมากขึ้นกว่านี้ค่ะ โดยล่าสุดก็มีเซอร์ไพรส์นะคะ เมื่อดาบิด เด เคอา อดีตมือกาวของทีมเนี่ยปรากฏตัวที่แมนเชสเตอร์อีกครั้ง เพื่อเชียร์ทีมหญิงของอดีตต้นสังกัดในเกมฟุตบอลวีเมนส์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก manchester united ทีมหญิงลงเล่นกับปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อคืนวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ หลังก่อนหน้านี้อดีตนายทวารทีมชาติสเปนได้โพสต์ภาพลงโซเชียล โดยบอกว่าเขาเดินทางมาที่แมนเชสเตอร์ เรียกยอดไลค์และคอมเมนต์จากแฟนบอลได้อย่างล้นหลามเลยนะคะ และปัจจุบันค่ะก็ยังไม่มีสโมสรใหม่ให้ลงเล่น นี่ยิ่งทำให้แฟนๆปีศาจแดงแอบหวังลึกๆนะคะ ว่าทีมจะดึงตัวกลับมาช่วยกอบกู้สถานการณ์ที่ร่อแร่ในขณะนี้ อย่างไรก็ตามค่ะ เด เคอา กลับมาแมนเชสเตอร์ก็เพื่อมาจัดการเรื่องทรัพย์สินมูลค่า สามจุดห้า ล้านปอนด์นะคะ ซึ่งเป็นบ้านของเขา โดยไม่มีข่าวคราวในการกลับไปรับใช้สโมสรเก่าแต่อย่างใดละค่ะ แต่สิ่งที่การันตีได้แน่นอนนะคะ คือดาบิด เด เคอา เนี่ยถูกยกให้เป็นหนึ่งในตำนานของ manchester united จากผลงานลงสนามไป ห้าร้อยสี่สิบห้า นัด เสียไป ห้าร้อยเก้าสิบ ประตู เก็บคลีนชีทได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ นัด มากที่สุดในประวัติศาสตร์ผู้รักษาประตูของ manchester united ค่ะ อันดับสองเนี่ยเป็นปีเตอร์ชไมเคิลนะคะ เก็บคลีนชีทได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นัด นอกจากนี้เขาอยู่ในอันดับที่ เจ็ด ของผู้เล่นที่ลงสนามให้แมนยูมากที่สุด ห้าร้อยสี่สิบห้า นัดในประวัติศาสตร์ของสโมสรค่ะ ต่อจากไรอันกิก บ๊อบบี้ชาลตัน พอลสโค บิลฟาวส์ แกรี่เนวิล และเวนรูนี่นะคะ นอกจากนี้ค่ะ เขาก็ยังคว้ารางวัลเกียรติยศ คือรางวัลถุงมือทองคำของพรีเมียร์ลีก สอง สมัย ติดทีมยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ ห้า สมัย รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสร สี่ สมัย จากเสียงโหวตของแฟนบอล และรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีจากการโหวตของเพื่อนร่วมทีมอีก สี่ สมัย ยังมีในส่วนของสถิติบนเว็บไซต์ พรีเมียร์ลีก ดอท คอม ระบุว่า เด เคอา เซฟประตูไปทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้ง มากที่สุดเป็นอันดับสองในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก เป็นรองเพียงแค่เบนฟอสเตอร์ที่เซฟไป หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ครั้ง ยังไม่หมดค่ะ ความพิเศษในการใช้เท้าของดาบิด เด เคอา ก็มีเหมือนกันนะคะ เขาเนี่ยทำสถิติ หนึ่ง แอสซิสต์ในช่วง สิบสอง ปีกับแมนยู โดยเป็นการผ่านบอลให้เอดิสัน คาวานี่ ยิงประตูในเกมที่เสมอกับฟูแล่ม หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และยังเคยทำหน้าที่ยิงจุดโทษในเกมนัดชิงชนะเลิศ ศึกฟุตบอลยูโรปาลีก สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเสมอกับ บียาร์เรอัล หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที แล้วก็ต้องตัดสินหาแชมป์ด้วยการยิงลูกจุดโทษ จะว่าไปแล้วเนี่ย เด เคอา น่าจะเป็นผู้รักษาประตูที่มี skill ใช้เท้าได้ดีอย่างชัดเจนกว่าทางด้านของโอนาน่าอีกนะคะ ทางด้านของเอียนไรท์ตำนานแข้งอาร์เซนอลออกมาแสดงความคิดเห็นด้วยค่ะ บอกว่าเขาคงอยู่ในอาการกลัวตลอดเวลาแน่นอนนะคะ หากว่าลงสนามทีมเดียวกับอังเดร โอนาน่าในเวลานี้ เพราะว่าเขาเนี่ยกลับแสดงความผิดพลาดออกมาเป็นระยะระยะ แล้วก็หวังว่าโอนาน่าจะมีหัวจิตหัวใจที่แข็งแกร่งที่จะผ่านไปได้นะคะส่วนคริส ซัตตัน ตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษชี้ว่า manchester united ถอยหลังลงคลองในการเปลี่ยนผู้รักษาประตูละค่ะ จากดาบิด เด เคอา มาใช้อังเดร โอนาน่า เขาอาจจะใช้เท้าได้ดีกว่าก็จริงนะคะ แต่ก็ต้องให้ความสนใจในเรื่องของการป้องกันประตูมากกว่าแล้วค่ะ และเขาผิดพลาดเยอะมากในฤดูกาลนี้ เป็นความผิดพลาดของผู้รักษาประตูที่มากจริงๆนอกจากนี้ค่ะ มาร์ค ชวาเซอร์ อดีตผู้รักษาประตูทีมชาติออสเตรเลีย ซึ่งเคยเฝ้าเสาในเกมพรีเมียร์ลีกมาแล้วหลายสโมสรนะคะ อย่างเช่นเชลซี เลสเตอร์ ก็ฟันธงบอกว่า อังเดร โอนาน่าเนี่ยจะหมดอนาคตกับทางด้านของ manchester united แน่นอนหากว่า เอริก เทน ฮาก โดนไล่ออกหรือว่าอำลาทีมปีศาจแดงค่ะ หลังจากนี้คงต้องรอดูกันว่าโอนาน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือไม่นะคะ ทั้งนี้ก็คงต้องขึ้นอยู่กับทีมงานผู้ฝึกสอนในการแก้ไขจุดบอดต่างๆของเขาแล้วค่ะ และตัวเขาเองก็เหมือนกันนะคะ จะต้องเปิดใจรับฟังปรับปรุงในเรื่องเทคนิคต่างๆให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ